หนึ่ง
มันก็ได้เปรียบกว่าชาวบ้านเขาอ่ะ
เฮ้ยชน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 สอง หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยไอ้ได้ไอ้ได้
สวัสดีครับ GGenjoy ครับ เอ้ย แซวแซวแซว
Check this out.
วันนี้คือวันว่างๆคือไม่ค่อยแบบมีอะไรมากมายนะแต่ละคนก็ทำงานของเขาอยู่แต่ว่า
ไม่ว่างเด้อใครบอกว่า
ว่าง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  แต่ผมมีไอเดียอะไรใหม่ๆเว้ยคือเมื่อกี้ลองลองดูว่า มันเป็นยังไงคืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองทำตัวอย่างให้ดูก็คือว่าผมนั่งแบบก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยลองแบบไถดูอย่างนี้ก็เลยแบบเอ้ยมันน่าสนุกดีว่ะเออก็เลยจะท้าทุกคนเนี่ยในสตูเนี่ยแข่งกันนะคือโจทย์ก็คือว่า เอา เข็นขาได้ทีเดียวแล้วต้องเอาขาขึ้นใครใกล้โซฟานั้นมากที่สุดจากที่ตัวเอง เป็นผู้ชนะห้ามชนโซฟานะถ้าชนโซฟาถือว่าแพ้เลยอ่ะ ผมคนแรกเลยดีกว่ามันจะได้เห็นกันพอไหมหนึ่ง สอง
อ่ะเปล่า
แพ้ แพ้เลยถือว่าแพ้เลยอย่างนี้ถือว่าแพ้เลยอ่ะอันนี้เมื่อกี้ตัวอย่าง
อะไรวะ
แต่เมื่อกี้ตัวอย่าง
อะไรแพ้ไปแล้วอ่ะ
ไม่ไม่เมื่อกี้คือตัวอย่างนะอ่ะต่อมาอันนี้คือเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วหนึ่ง สอง โอ้โหแม่งหมุน
หูดักทางด้วย
คืออยู่ตรงกลางถือว่าถือว่าบล็อกตรงกลางมาดูคนต่อไป มาเพียว
เยี่ยมเลย
เพียวเพียวคนต่อไปเร็ว อ่ะ
ว่างก็ว่างเขาอยู่คนเดียว
นะ
ไม่ได้
หนึ่งสอง อ่ะแพ้ ถือว่าแพ้ถือว่าแพ้ถือว่าแพ้ ลบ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 อ่ะ อ่ะเอ็ม เอ็มต่อไป หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยไอ้ได้ไอ้ได้
เออ ตัวกลางเออถือถือว่าใกล้ๆกันมาคน
ใกล้อะไรเพียง
คนต่อไป
เพียงหนีพี่อยู่ตรงนี้พี่
เอ็มใกล้กว่าก็ ไม่ไม่ไม่กลับมาได้กลับมาได้ถอยถอยถอยกลับมาได้ถอยกลับมาได้ถอยกลับมาได้อ่ะนายหนึ่ง
ผมบอกเลยนะ
ฮะ โอ้ยเก่งเร็ว อ่ะหนึ่งสอง
ไปไหนถึงโซฟา
โซฟาโดนโซฟาแพ้นะ
โซฟาแพ้
หนึ่ง
มันได้เปรียบกว่าชาวบ้านเขาอ่ะ
เฮ้ยชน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 ดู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 
ไหน
นี่ไง ชน
ยังไม่ชน
ชนชนชนถือว่าฟาว
ไอ้ดูดูพี่บอยดูพี่บอย
นี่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 คนสุดท้ายคนสุดท้าย
พี่บอย
คนสุดท้าย หนึ่งสองสาม
เฮ้ยทีเดียวทีเดียว ทีเดียวเมื่อกี้บอกเอ็มบอกทีเดียว
ทีเดียวทีเดียวต้องต้องติดแค่ทีเดียว เออ
เอ่
หนึ่ง
อยากอะไรวะ
สอง <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เทพว่ะ อ่ะผู้ชนะคือบอยรีวิวของ
ได้อะไรอ่ะ
ฮะ
ได้อะไรอ่ะ
ได้เสียงตบมือตบมือให้ผู้ชนะหน่อยครับ
ดีเชียว
นี่แหละครับวันว่างๆของพวกเราเอออยู่บนเก้าอี้ได้นะเฮ้ยแต่เป็นไอเดียเหมือนกันนะคือเดี๋ยวบอกเนทว่าอยู่บนเก้าอี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาไหม เออถ้าใครชอบใครชอบพิมพ์บอกเลยว่าไอเดียนี้ดีไหมนะครับก็วันว่างๆของเราครับชอบคลิปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ